สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาดูรูปูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมาดูนี่เลย น่ารักไหมล่ะคะ ค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของรูปูนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการขุดกันค่ะ มาดูเลยค่ะ หลังจากที่เราขุดสักพักนะคะ เราก็จะเจอ น้องปูนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายชื่อว่าจั่งใดค่ะ
ชื่อว่าบุญเพ็ง บ้านหนองพอกจ้า
ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาสอบถามคุณยายเด้อค่ะ ปูนามีการผสมพันธุ์ช่วงฤดูใดค่ะ
ฤดูฝนช่วงเดือนพฤษภา หน้าฝน ฝนเริ่มต้น
ค่ะ คุณยาย แล้วชาวบ้านนี่เริ่มหาปูช่วงฤดูใดค่ะ
มกรา กุมภา
แล้วปูนานี่เราสามารถนำมาแปรรูปเฮ็ดเป็นอิหยังได้แหน่ค่ะคุณยาย
เฮ็ดปูดอง เฮ็ดปู เอาะปู เขาเอิ้นเอาะปู มีปิ้งปู เฮ็ดปลาร้าปูก็ได้จ้า
จ้าคุณยาย แล้วสิถามอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ปูนานี่เราสามารถเก็บไว้ได้เป็นปีบ่ค่ะ
เก็บไว้ได้อยู่ ถ้าเก็บไว้ ไว้โดนนี่มันสิบ่แซ่บ เฮ็ดกินสิบ่แซ่บ
ค่ะ คุณยาย โอเคค่ะ คุณยาย ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
ค่ะสำหรับปูนานะคะ มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยค่ะ สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ ซึ่งได้มีนักวิชาการท่านหนึ่งนะคะ อยากต่อยอดโครงการของชาวบ้าน เพื่อที่ให้ชาวบ้านนะคะ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น เดิมชาวบ้านทำเกี่ยวกับมันปูนาอยู่แล้ว ท่านวิชาการเลยคิดว่าอยากได้ของหวานและความคาวมารวมกัน จึงได้มาเป็นขนมเปี๊ยะไส้มันปูนา ขนมเปี๊ยะจากมันปูนา ถือว่าเป็นเมนูที่หากินยากมากๆเลยค่ะ เพราะทำในช่วงที่มีปูนาเยอะ ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยว ก็จะไม่มีปูนาแล้วนะคะ แต่เราสามารถเก็บปูนาได้ถึงหนึ่งปีเลย โดยวิธีการแช่แข็งไว้นะคะ ดังนั้นการทำขนมเปี๊ยะจากมันปูนา จึงสามารถผลิตและจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ อาสิธารา วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการทำขนมเปี๊ยะมันปูนากันนะคะ
อ๋อ ไปกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะคืออาคารปฏิบัติการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และธุรกิจการเกษตร คณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
ขั้นตอนการทำขนมเปี๊ยะมันปูนา หนึ่ง นะคะ นำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก ตราข้าวทอง มาทำขนมเปี๊ยะมันปูนา โดยเริ่มจากการนำถั่วเขียวไปล้างในน้ำสะอาด ล้างทั้งหมดเจ็ดรอบ ล้างครั้งแรกน้ำจะมีสีเหลืองมากๆเลยค่ะ แล้วจะค่อยๆมีสีจางลงไปเรื่อยๆ ล้างในแต่ละรอบนั้นเราก็จะเอามือขยี้ค่ะ ต่อไปนะคะ นำถั่วเขียวมาใส่ในกระทะแล้วเทน้ำให้ท่วมถั่วเขียวนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเกลือมาใส่ในปริมาณ หนึ่งช้อนชา และใส่เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นนะคะ ก็จะนำถั่วมาต้มในกระทะ โดยใช้ไฟแรง ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการเตรียมแป้งชั้นนอกค่ะ ที่ห่อขนมเปี๊ยะมันปูนา จะประกอบด้วยแป้งคัพเค้กตาพัดโบก น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำมันพืช และไข่ไก่ค่ะ จากนั้นก็เตรียมแป้งชั้นในนะคะ ประกอบด้วยแป้งสาลีตาบัวแดง น้ำมันพืช แล้วต่อไปเราก็จะมาผสมแป้งนะคะ โดยการเทน้ำตาลลงไปนะคะ ผสมเอาช้อนคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเอาน้ำมันพืช ไข่ไก่ น้ำเปล่า มาผสมคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็นำไปเทใส่แป้งและน้ำตาลที่ผสมไว้ และคนให้เข้ากันค่ะ จะสังเกตได้ว่าแป้งแต่ละส่วนนะคะจะจับกันเป็นก้อน และนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย และทำให้แป้งผสมเข้ากันกับส่วนต่างๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะผสมแป้งชั้นในต่อ โดยวิธีการเทน้ำมันลงไปนะคะ และนวดแป้งให้เข้ากันค่ะ เมื่อเรานวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในไปพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อถั่วเขียวต้มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วมาเทใส่ในเครื่องปั่นจนมีความละเอียดเข้ากัน จนไม่เห็นเป็นเนื้อก้อนๆนะคะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วมาเทลงบนกระทะ แล้วเราก็เตรียมน้ำตาล เตรียมน้ำมัน และก็เตรียมกะทินะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็เทน้ำตาลทรายลงไปนะคะ และตามด้วยกะทิค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไข่เค็มนะคะ มาอบไว้นะคะ ระหว่างรอ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำไส้ขนมเปี๊ยะมันปูนาโดยการชั่งตวงนะคะ และต่อไปนะคะ เมื่อเราพักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้ว เราก็จะมาปั้นไส้ถั่วกันค่ะ ปั้นให้กลมนะคะ เราก็จะมาทำการแผ่ไส้ถั่วนะคะออก แล้วก็ใส่มันปูนาลงไปค่ะ ตามด้วยไข่เค็มนะคะ ที่เราอบไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ ให้หุ้มและทำให้เป็นก้อนกลมสวย ซึ่งวางไข่แดงให้ลงข้างล่าง แล้วก็เป็นการห่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งชั้นนอกมาให้ได้ สี่สิบ กรัมนะคะ แล้วปั้นให้กลมไปเรื่อยๆจนครบนะคะ จากนั้นก็นำแป้งชั้นในปั้นให้กลมเหมือนกันค่ะ ขนาด สิบห้า กรัม จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งชั้นนอกมาบีบบดให้แบน และนำแป้งชั้นในวางลงไปบนแป้งชั้นนอก จากนั้นก็จับแป้งชั้นนอกหุ้มแป้งชั้นในไว้ให้กลมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพลาสติกแรปช่วยนะคะ ก็จะปูและเอาด้านหนึ่งไว้ที่โต๊ะ แล้วนำแป้งชั้นนอกที่หุ้มชั้นนอกที่ทำเสร็จไปเมื่อสักครู่ ก็จะนำมาวางและขึงหนึ่งรอบให้เป็นแผ่น จากนั้นพับครึ่งนะคะ แล้วก็นำพลาสติกวางทับแล้วคลึงเป็นแผ่นบาง ซึ่งต้องพยายามแผ่แป้งให้บางมากที่สุดเลยนะคะ และให้แป้งทั่วบริเวณมีความหนาเท่าๆกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไส้ที่เราห่อเอาไว้แล้วนะคะ มาวาง แล้วนำแผ่นแป้งที่เราคลึงให้บาง แล้วมาคลุมใส่ไส้มันปูนาที่เราห่อไว้ค่ะ แล้วก็ปิดโดยการค่อยๆปิด และให้เป็นทรงกลมสวยงาม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำมันปูนาที่ผ่านการผัดไว้แล้ว มาทาบนหน้าขนมเปี๊ยะให้อยู่ตรงกลาง เพื่อให้เวลารับประทานจะได้กลิ่นความหอมของมันปูนา โดยขั้นตอนนี้ต้องมีความประณีตพอสมควรเลยค่ะ และเมื่อทำจนครบแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบนะคะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สาม นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไข่มากรอง เพื่อที่จะให้ไม่มีไข่ขาวมาผสม เพื่อให้ผิวของขนมเปี๊ยะได้มีความเนียนค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไป และใส่สีเหลืองไข่ลงไปนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ และเมื่อเราอบขนมเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ที่กรองแล้วนะคะ มาทาบนขนมเปี๊ยะ โดยทาให้รอบๆ และนำไปอบค่ะ หลังจากทาไข่ครบสามรอบแล้ว นำเข้าเตาอบนานสองนาที พักไว้ให้เย็นสนิท แล้วค่อยเก็บใส่ภาชนะบรรจุหรือบรรจุภัณฑ์ค่ะ เป็นไงล่ะคะ ขั้นตอนการทำขนมเปี๊ยะ ไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้รับประทาน และขอจบขั้นตอนการทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์ชื่อธนิตนันท์บุญศรีชนะนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการคณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ